สวัสดีครับ วันนี้เปิดหัวเข้ามาทางในนะครับเปิดต้นคลิป มาทางในระบบน้ำเขานะครับ เป็นระบบน้ำที่สูบขึ้นมาใส่โอ่งใหญ่ไว้เนาะครับ แล้วก็ให้มันไหลตามอ่า เออนี่ก็ไหลจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำนะครับ ที่ผมขุดสระไว้ที่แรกก็ ว่าสิเอาน้ำไปพักก่อนนะครับนี่ครับท่อน้ำแยกไปสระนะครับ ต่อไว้เดี๋ยวสิเฮ็ดระบบใหม่เฮ็ดอิหยังใหม่เบิดเลยครับนี่ เฮ็ดให้มันเป็นแบบถาวรเลยครับ ที่ผมว่าสิเอาน้ำลงไปไว้สระแล้วค่อยสูบใส่เนาะพักน้ำก่อนแต่ว่า มันบ่ทันมีเวลานะครับแต่ที่ ต้องไปผันน้ำจากสระมาต้องใส่เครื่องอีกนะครับ ก็เลยเอาซีไปก่อนนะครับ ที่จริงก็อยากพักน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับแปลงที่ เขาจงไว้ตั้งแต่ตอนหลังเกี่ยวเขานะครับ พี่ชายก็มาเริ่มตัดไปแล้วนะครับ นี่คือตอนแรกนะครับ นี่ แดดแล้วนะครับ เจ็ดโมงกว่าแล้วมื้อนี้แดด ตอนแรกที่เขาตัดไปนะครับพี่ชายตัดไป สองสามมือแล้ว นะครับ พาเบิง หาหกเดือนหาเดือนบ่ต่ำกว่าหาเดือนครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาครับ ที่เขาหาเดือน หาเดือนสี่หกเดือนแล้วแต่กี้แปลงนี้มันจะเป็นแปลงอ่าเนเปียนะครับที่เขาเอารถมาปรับแล้วก็ ปั่น หญ้าถือว่าเกิดดีอยู่ด้วยครับแล้วก็มีหญ้าอื่นแกมน้ำอยู่ครับแต่ก็ถือว่าเกิดดีเนาะครับหญ้าถือว่าเกิดดี นี่นะครับ แปลงนี้ตัดสามมือแล้วครับ มือละสี่กระสอบ สามมือมือละสี่กระสอบตอแรกเนาะครับเดี๋ยวเขาจะตัดออกเบิดนี่แล้วเขาก็จะเอาน้ำลงแล้วก็ปุ๋ยหว่านเนาะครับ ก็สิได้สามมือสี่มือ สี่มือ แปดโอ้ ขันมือละสี่กระสอบก็เกือบสิบมือครับ เพราะมันบ่ทันได้ตัดบ่ทันพ่อเครื่องเนาะครับที่ตัดไป ตัดไปให้ยามแรกเนาะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องที่มาเขา อ่าต้นกำลังพังนะครับ เครื่องต้นกำลังมันพังอยู่นี่นะครับ บ่ทันได้พ่อเครื่องเนาะครับ อ๋อมอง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 ที่ตัดไปนี่ก็บ่ทันพ่อเครื่องเครื่องแปลงนะครับแล้วก็ตัดอันนี้เกินแปลงไปอีกแล้วก็ตีไปอีกมือนึง เดี๋ยวถ้ามันตีไปหลายๆเป็นมือนึงเลยครับ ตัดหลายๆมันบางครับตอนแรกมันสิบางแน่จักหน่อย เป็นอย่างเขาคือบ่ตัดแต่ที่แรกก็คุยกันไว้กับพี่ชายว่า เขาว่าเขาสิ จงไว้เป็นท่อนพันแต่ว่ามันบ่แม่นครับมัน จงบ่ได้หรอกครับเพราะว่ามัน ตอนแรกหญ้าปนหลายนี่อันที่ท่อนพันนี่ครับ เริ่มแล้วครับ ท่อนพัน แล้วมื้อนี้ก็เสียวน้ำลง แปลงนี้แหละครับ แปลงท่อนพันนี่ก่อนครับขึ้นไปห้างพุ่นครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ งัวกับบ่ทันปล่อยออกมานะครับเพิ่งเอาอาหารเอาหยังให้เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว แปลงนี้ที่จริงนะที่เฮ็ดได้แล้วครับ ท่อนพันธุ์ เพิ่นมาตัดเอาครับ อีกจักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะบอกเพิ่นมาตัดเนาะครับเพิ่นบ้านข้างกันเนาะครับเพิ่นขับรถโดยสารเนาะครับเพิ่นมา ขอแบ่งไปเฮากะ คือจำเป็นต้องแบ่งเนาะครับเพราะว่าบ้านข้างกันเนาะครับ อาศัยกันเนาะครับ เฮาก็แบ่งให้กันไปเฮ็ดพันธุ์ไป ก็บ่ได้ว่าแพงบ่ได้ว่าหยังเนาะครับแต่ว่าคันคันมันมีกะ เพิ่นสิเอาแค่สิบสอบเนาะครับสิบสอบก็พอแบ่งได้เนาะครับ ว่าคันเอาหลายกว่านี้ผมก็แบ่งบ่ได้แล้วครับเพราะว่างัวผมก็ต้องกินคือกันครับ นี่ครับเดี๋ยวมื้อนี้สิเอาลงแปลงนี้นะครับแปลงนั้นก็ไหลลงมานี่คือเฮ็ดคือจังเก่าเฮาแหละครับ สูบอาบลงมาพี่เนาะครับ เดี๋ยวพายางไปเบื้องหลังจาก ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วครับนี่แปลงนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยไปแล้วได้ครับนี่ มือนั่นแหละครับมือล่าสุดนะให้น้ำให้ปุ๋ยไปแล้ว เอ่อจากมือวะ สี่สามมือนี่เอาสามมือนี่ เมื่อวานนี่ไม่ได้สูบใส่ครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ไฟ อ่า สีเขาครับ มันเป็นไฟหมอเดียวกัน มอเตอร์สีเขากับมอเตอร์สูบน้ำมันเป็นอันเดียวกัน อันนี้แปลงนี่สูบน้ำใส่ซื่อๆเด้ครับสูบน้ำใส่ซื่อๆสูบใส่ซื่อๆกับสองแปลง ว่ามันมีดอนนั่นอยู่ครับนะข้างค่าดอนนั่นอยู่ ดอนที่สีได้ตัดเนี่ยเพิ่นสีตัดครับเดี๋ยว สีได้สูบน้ำใส่อีกรอบหนึ่งแล้วว่านปุ๋ยพร้อมครับแปลงนี้แหละครับนี่ จงไว้ให้เพิ่นครับจงไว้ให้เพิ่นสิบสอบ อันนี้ว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับนี่ เขาสังเกตเบื้องมองนี้นะครับนี่ หญ้าแพงโกลาเขาจะตายนะครับนี่ อันตายก็ตายอันรอดก็รอดนะครับเพราะว่ามันเป็นดินแบบดินเข้มแน่จักหน่อยครับ บ่งามครับบ่งาม ดินออก เข้มนะครับเอาง่ายๆโลด ว่ามันดินเปรี้ยวดิน นั่นผมก็บ่เข้าใจกันแต่ว่าว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับผมว่านปุ๋ยแล้วครับว่านบางๆเลยครับว่านบางๆว่านพร้อมกันมือนั่นแหละครับวันที่สามผมว่าน บางๆแล้วก็กับแปลงนี่ครับนี่แปลงที่เพิ่นตัดไปผมก็ว่านปุ๋ยมือมือเดียวกันเบิดเลยครับมือนี่ สูบน้ำใส่ว่านปุ๋ย เป็นยังไงครับนี่เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว สามมือนี้ครับนี่สามมือนี้ บ่แม่นว่าหลังตัดเด้ครับบ่แม่นว่าหลังตัดสามมือนี้เด้บ่แม่นเด้ หลังใส่ปุ๋ยสามมือนี้ครับนี่ เริ่มเขียวขึ้นมาเต็มพื้นที่แล้ว ผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนนั้นก็สิเห็นมือที่ผมมาสูบน้ำใส่นั่นแหละครับผมก็สูบใส่แล้วก็ว่านปุ๋ยแปลงนี้แหละ ว่านไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ สูบน้ำใส่ ขันมันบ่ทันยาว พ่อให้น้ำให้ปุ๋ยได้อีกเขาก็ให้ครับ ให้ตามรอบที่ผมบอกนะครับ ยี่สิบ บ่เกินยี่สิบห้ามื้อให้อีกเที่ยนึงนี่ ปุ๋ยน้ำแต่ว่าน้ำให้เรื่อยๆ ขันมันบ่ทันยาวก่อนนะครับ มันก็สิงาม แต่ปกติช่วงนี้ก็ได้ใส่ทีเดียวเท่านี้แหละครับ ขันถึงน้ำฝนให้งามเร็วครับ แปลงนี้บ่ทันได้ใส่เนาะครับเพราะว่ามันมีนี่มันมีดอนเกี่ยว จงไว้เทถอนพันธุ์ให้เพิ่นอยู่นี่ สิบสอบ คือมันบ่พอเนาะครับเอ่อหม่องนี้มันบ่พอสิบสอบดอกนี่ มันบ่พอครับหม่องนี้มันบ่พอ แต่เลยต้องได้ขึ้นมาแปลงนี่เนาะครับแต่ว่าต้องจงไว้เพิ่น บอกพี่ชายตัดออกอยู่พี่ชายแล้วว่าจงไว้ให้เพิ่นแต่มันแก่ดีว่าซั่นครับ ครับก็เอาแก่จงก็จง สิขึ้นมาได้เป็นแปลงนี่แหละครับนี่เพิ่น กำลังงาม พาเบิ่งบรรยากาศนะครับอันนี้ก็มาเปิดน้ำใส่เนาะครับบ่ทันได้เปิดนะครับเออมากุญแจมา มาเปิดน้ำใส่หญ้าไป ฮด ก็ ก็ตามที่เว้าก็คืออาทิตย์ละเที่ยแต่ว่ามันก็ บ่ได้ดอกหลังอาทิตย์มันก็ บ่ได้หด สิบมื้อสิบสี่มื้อก็มีสองอาทิตย์หดเที่ยนึงก็มีแล้วแต่เนาะครับบ่ตายตัวเนาะครับ เฮาเฮ็ดอยู่ แต่ว่าคันเฮาสิเฮ็ดได้ มันก็ดีครับแต่ว่าเฮาก็มีเวียกหลายอย่างเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศผมก็เปิดน้ำไว้ให้งัวกินอยู่เนาะครับ เออแดดมันออกแล้วเนาะครับเจ็ดโมง ครึ่งแล้วล่ะสิเข้าแปดโมงแล้วมั้งเจ็ดโมงบ่ทันแปดดอก ฮ้อนเริ่มฮ้อนแล้วครับ พาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับเดี๋ยวผมไปเปิดน้ำ เอากุญแจมาเปิดน้ำกันครับ ต่อนะครับหลังจากที่เขา เปิดน้ำแล้วนะครับนี่นะครับ เอาขึ้นมาใส่แปลงเครื่องแล้วนะครับ รอบนี้บ่ได้ว่านปุ๋ยเนาะครับเดี๋ยว นี่นะครับ แปลงเครื่องเขา นี่แหละครับมันก็สิไหลลงไปคือจังเก่าเขาเนี่ยนะครับ รอบนี้เขาสิบ่ได้ว่านปุ๋ยเนาะครับ เปียงคือบ่หว่านที่จริงมันก็หว่านได้อยุ่นแหละครับแต่ว่าแห่งบ่หว่านซื่อๆที่จริงดินมันก็ซุ่มอยู่เด้ครับนี่ หรือว่าดินซุ่มอยู่ครับ เพราะว่าดินซุ่มนี่อย่างที่ว่าสูบใส่เบิดมือแล้วก็มันสุว่าสิไหลถอดลงไปพุ่นเนาะครับ สูบลงนี่แล้วก็ให้มันไหลไปเองนะครับ สูบน้ำขังเลยเนาะครับ เป็นระบบน้ำขังเลย นี่ครับ หญ้าแพงโกลาก็ มีแหน่บ่มีแหน่เนาะครับ ตามธรรมดาครับ หญ้าท้องถิ่นก็หลายเนี่ย จังหยางสินี่ นะครับ หลาย อย่างพามาเบิ่งเลยนะครับนี่ เขี้ยมูนี่ก็หลายครับ ดอกแลก็หลายครับ ให้ไปเบิ่งหลายตาในจักหน่อย นี่นะครับที่เขาเห็ดปองเปิดปองไว้กันนี่นะครับนี่ เปิด หูน้ำไว้ มันสิไหลลงมานี่มาแปลงนี่ ก็สิพุ่นละครับเที่ยงพุ่นละ น้ำไหลบ่ค่อยแห้งมาเลยครับ พ่อได้หดซื่อๆนี่ เอาสูบใส่ปล่อยลงแปลงนี่ก็มาแปลงนี่แล้วก็ไหลลงไปผ่อนแปลง มื้อนี้ก็สิเปิดเบิดมือไว้เลยครับ ว่าเขาให้ตาน้ำไว้แล้วเนาะ เอาค่อยมาเบิ่งเอา ตามันสีหอดใสเนี่ยครับตาน้ำตาระดับที่สองของเขานี่นะครับเนี่ย ก็สิไหลลงแปลงนี้ลงแปลงนี้ก็สิลงไปต่อไปแปลงพุ่นแล้วครับ ไอ้สำใดก็เอาสำนั่นครับมือนี่ อ่าสมมติตีตอนนี้ไปแปดโมงนะครับ ตอนนี้แปดโมง เปิดไปหอดประมาณจาก หกโมงแรง ก็สิได้อยู่ประมาณสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมง เราเปิดโดน ก็ได้นะครับหมายถึงว่า เปิดเอาจนพ่อก็ คือขี้คร้านออกมาปิดเท่านั้นแหละครับ รอบนี้เขาจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับในรอบรอบรอบที่เขาเปิดอยู่นี่ มันเป็นรอบที่สองแล้วเนาะครับที่จริงขันไส้ก็ได้ครับเพราะว่าบางหญ้าบางหม่องมันก็บ่ทันยาวนี่จังหม่องนี้ที่ว่าเขารถ เขาเอารถอยู่หน้าประตูเนาะครับมันเป็นหน้าประตูเพิ่นมาซื้อหญ้าเขาก็เอารถลงจอดนี่เพิ่นก็ยางขวมไปขวมมาขวมไปขวมมาอยู่นี่มันก็ เอ่อ ยาวครับ มันก็บ่ยาวบ่ได้ เขาก็สามารถหว่านปุ๋ยได้แต่ว่าบ่ได้หว่านเนาะครับ หรือว่าบ่ได้หว่านเนาะครับคันจากหว่านก็เอามาหว่านได้ครับ จากซ้ำหนึ่ง หว่านเฉพาะพื้นที่ที่มันบ่ทันขึ้นนะครับ แปลงแต่ละแปลงก็สิยาวบ่เท่ากันเนาะครับหม่องงามหม่องบ่งามก็คือกันเนาะครับ ที่จริงคันเขาได้ตัดออกแล้วเขาได้ใส่ปุ๋ยคอกจังซี่ขี้งัวเขาอันไว้เนาะครับมาโห้ยหรือว่าขี้ไก่ปุ๋ยเป็นอิหยังจังซี่เนาะครับก็สิดีนะครับ โอเคครับบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมสวัสดีครับ